ขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งโลดแล้ว
เอ๊สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery นะครับ วันนี้จะเป็นการจัดอันดับ 5 อันดับใน My Little Pony ครั้งแรกของ Dream เลยนะฮะ กับ 5 อันดับม้าที่มีพลังเวทสูงสุด ซึ่งการจัดอันดับครั้งนี้ก็จะเป็นการจัดอันดับจากความคิดส่วนตัวของผู้หาข้อมูล ถ้ามีความผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยนะฮะและถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ไป หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับเรื่องราวคร่าวๆของการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง My Little Pony Friendship is Magic ไปแล้ว รวมทั้งได้ทำความรู้จักกับตัวละครหลักไปแล้ว 2 ตัว นั่นก็คือ Twilight Sparkle และ Fluttershy นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับตัวละครตัวต่อไป เรามาดู 5 อันดับตัวละครที่มีพลังเวทสูงที่สุดใน My Little Pony เปลี่ยนบรรยากาศกันก่อน โดยพลังเวทในที่นี้หมายถึงพลังเวทที่ติดตัวมาโดยกำเนิด หรือมีอยู่กับตัว ซึ่งสามารถร่ายออกมาได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วย และไม่ต้องรวมพลังหรือพึ่งพาผู้อื่นเพื่อใช้เวทมนต์เหล่านี้ออกมาเพียงเท่านั้น และทั้งหมดนี้เป็นการวิเคราะห์ด้วยข้อมูลรวมกับความรู้สึกของผู้หาข้อมูล ดังนั้นการจัดอันดับอาจไม่ถูกต้องตามหลักการสร้างทั้งหมด อันดับที่ 5 Twilight Sparkle ถึงแม้จะเป็นตัวละครหลักของเรื่อง แต่ที่มาอยู่ในอันดับสุดท้ายนั้นก็เป็นเพราะว่าข้อจำกัดการใช้พลังส่วนใหญ่ของ Twilight ค่อนข้างที่จะหนักไปทางพึ่งพาโพนี่ตัวอื่นร่วมด้วย หรือใช้อุปกรณ์เสริมต่างๆ เพื่อให้เวทมนต์แข็งแกร่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามสำหรับยูนิคอร์นตัวหนึ่งแล้ว Twilight Sparkle นั้นก็เป็นโพนี่ที่มีความสามารถทางเวทสูงมากตั้งแต่เด็กก่อนกลายร่างเป็นอาลิคอน ซึ่งแสดงให้เห็นในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 23 ชื่อตอนว่า The Cutie Mark Chronicle ในขณะที่ Twilight ยังเป็นลูกหมาที่ยังไม่มี Cutie Mark เธอศึกษาเวทมนต์เป็นจำนวนมากเพื่อสอบเข้าโรงเรียนเวทสำหรับยูนิคอร์นของเจ้าหญิงเซเลสเทีย โดยเธอได้รับบททดสอบให้ฟักไข่มังกร แต่ด้วยความตกใจจากเสียงระเบิดของสายรุ้งด้านนอกทำให้เธอปล่อยพลังเวทออกมามากจนเกินไป จนเธอได้เปลี่ยนพ่อแม่ของเธอให้กลายเป็นต้นไม้ และทำให้สไปค์นั้นเติบโตอย่างฉับพลัน นอกจากนี้ยังทำให้ผู้คุมสอบลอยตัวขึ้นมา เรียกได้ว่าโกลาหลสุดๆ แต่นั่นก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่เด่นชัดที่สุดของทไวไลท์และในตอนต่างๆตลอดซีรีส์ก็ได้แสดงถึงการใช้เวทมนต์ของทไวไลท์ในหลากหลายรูปแบบเช่นเดียวกัน อันดับที่ 4 เจ้าหญิงลูน่าสำหรับเจ้าหญิงลูน่านั้นเธอมีพลังมาตั้งแต่เกิดจากการที่เป็นอาลิคอน โดยเธอนั้นเป็นน้องสาวของเจ้าหญิงเซเลสเทีย และเป็นผู้ปกครองเอเควสเทียร่วมกันนั่นเอง แต่ใครหลายๆ คนจะจำเธอในชื่อไนท์แมร์มูนมากกว่า เพราะเธอปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะตัวร้ายที่ต้องการยึดอำนาจของพี่สาว และใช้ชื่อไนท์แมร์มูนแทนเจ้าหญิงลูน่า ในส่วนของพลังเวทมนต์ของเธอนั้น เรียกได้ว่ามีมหาศาลสมกับเป็นหนึ่งในผู้ปกครองอาณาจักรเลยทีเดียว โดยในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 1 ชื่อตอนว่า Friendship is Magic Part 1 ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถหลักของเธอในการใช้เวทมนต์แห่งพระจันทร์เพื่อเคลื่อนไหวดวงจันทร์ขึ้นสู่ท้องฟ้าในยามค่ำคืน ซึ่งดูเหมือนจะธรรมดา แต่จริงๆแล้ว ผู้ตกอยู่ใต้แสงจันทร์ของเจ้าหญิงลูน่าจะถูกทำให้เซื่องซึม และหลับไหลลงไปเอง ดังนั้นถ้าเจ้าหญิงลูน่าในร่างไนท์แมร์มูนแย่งอำนาจของพี่สาวได้สำเร็จ ทั้งโลกก็จะตกอยู่ภายใต้การหลับไหลอันเป็นนิรันดร์นั่นเอง แต่เวทมนต์ของเจ้าหญิงลูน่าก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะเธอสามารถควบคุมสภาพอากาศจากปกติให้กลายเป็นสภาพอากาศแปรปรวน หรือการที่เธอสามารถเข้าฝันโพนี่ได้ นั่นหมายความว่าเธออาจจะควบคุมความฝันของโพนี่ตัวนั้นๆให้น่ากลัวขนาดไหนก็ได้ตามใจเธอ อันดับที่ 3 เจ้าหญิงเซเลสเทีย เจ้าหญิงเซเลสเทียเป็นตัวละครที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ่อยครั้ง เพราะเธอเป็นผู้ปกครองอาณาจักรเอเควสเทีย รวมทั้งเป็นพี่สาวของเจ้าหญิงลูน่านั่นเองสำหรับเวทมนต์ของเจ้าหญิงเซเลสเทียนั้นจะตรงกันข้ามแบบคนละขั้วกับเจ้าหญิงลูน่าผู้เป็นน้องสาวทุกอย่าง เพราะเวทหลักๆของเซเลสเทียนั้นก็แสดงให้เห็นได้ในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 1 คือการควบคุมการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ให้ส่องแสงยามกลางวัน ในขณะที่น้องสาวของเธอควบคุมดวงจันทร์ แต่เซเลสเทียก็มีพลังมากกว่าลูน่าอยู่นิดหน่อย ตรงที่ว่าในยามจำเป็น เธอสามารถควบคุมได้ทั้งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ และสำหรับพลังอื่นๆของเธอก็ยังตรงข้ามกับน้องสาวอีกเหมือนกัน เพราะเธอนั้นจะเน้นไปที่การใช้เวทเพื่อโจมตีโดยตรง แต่ลูน่าจะค่อยๆเล่นกับจิตใจของผู้อื่น เช่นในซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 26 ชื่อตอนว่า A Canterlot Wedding Part 2 ได้แสดงให้เห็นว่าเจ้าหญิงเซเลสเทียสามารถปล่อยพลังเวทมนต์ออกมาจากเขาของตัวเอง เพื่อสู้กับควีนคริสลิสแต่กลับต้านพลังของควีนคริสลิสไม่ไหว แต่ไม่ใช่เพราะเธออ่อนแอ แต่เป็นเพราะควีนคริสลิสดูดซับพลังความรักมาจาก Shining Armor ที่มีต่อเจ้าหญิงแคเดน หรือในซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 1 ชื่อตอนว่า The Crystal Empire Part 1 ได้แสดงให้เห็นว่าเจ้าหญิงเซเลสเทียสามารถที่จะดูดซับได้ทั้งพลังแห่งความมืด หรือพลิกกลับไปใช้พลังแห่งแสงได้ตามใจนึก อันดับที่ 2 Discord Discord เป็นอดีตตัวร้ายที่ถือว่าเป็นตัวละครที่มีพลังเวทแข็งแกร่งกว่าเจ้าหญิงเซเลสเทียซะอีก เพราะเจ้าหญิงเซเลสเทียไม่สามารถเอาชนะ Discord ได้ด้วยตัวเอง จึงต้องพยายามหาที่อยู่ของ Discord และต้องใช้ธาตุแห่งความปรองดอง เท่านั้นยังไม่พอ ยังต้องร่วมมือกับเจ้าหญิงลูน่าอีก เพื่อให้มีพลังมากพอที่จะขัง Discord ให้กลายเป็นรูปปั้น แต่ต่อมาในซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 1 ชื่อตอนว่า The Return of Harmony Part 1 เขาก็หลุดออกมาได้ โดย Discord นั้นคือตัวแทนแห่งความโกลาหลวุ่นวาย ซึ่งสามารถทำได้ทุกอย่างที่ใจต้องการ เช่นการที่ Discord สามารถขโมยเครื่องรางแห่งความกลมเกลียวออกไปได้อย่างง่ายดาย และท้าให้เหล่าโพนี่แยกกันไปตามหาเครื่องรางของตัวเองในเขาวงกตแต่ความสามารถของ Discord มียิ่งกว่านั้น คือการที่ขโมยเขาของยูนิคอร์นและปีกของเพกาซัสทำให้กลายเป็นโพนี่พื้นดินธรรมดาได้อย่างที่ใจต้องการ และยังสามารถล่อลวงให้เหล่าโพนี่สูญเสียความมั่นใจในมิตรภาพ จนเหลือเพียงแค่ทไวไลท์ที่ยังคงตัวตนของตัวเองได้อยู่เพียงคนเดียว อันดับที่ 1 Lord T-Rex สำหรับ Lord T-Rex นั้นเป็นตัวละครที่มีความสามารถทางเวทสูงมาก เพราะเขานั้นสามารถดูดพลังของสิ่งใดก็ได้ที่มีชีวิต เพื่อเสริมพลังให้แก่ตัวเอง โดยไม่ต้องมีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น และยังสามารถปล่อยพลังออกมาในรูปแบบลำแสงพลังงานได้อีกด้วย เช่นในซีซั่นที่ 4 ตอนที่ 26 ชื่อตอนว่า Twilight's Kingdom Part 2 Lord T-Rex ร่วมมือกับ Discord และได้กินพลังของเหล่าโพนี่ไปจำนวนหนึ่งจนเริ่มแข็งแกร่งขึ้น และบุกไปยังปราสาทของเจ้าหญิงเซเลสเทีย เพื่อดูดพลังอันมหาศาลของอาลีคอน ซึ่งระหว่างทางนั้นลอร์ดทีเร็กก็ได้จัดการดูดพลังจากองครักษ์ของปราสาทจนหมด ไม่เว้นแม้แต่ Shining Armor ซึ่งได้แสดงให้เห็นถึงพลังของลอร์ดทีเร็กอีกว่า เขาสามารถดูดกลืนได้แม้แต่เวทมนต์ที่โพนี่จะโจมตีใส่ แต่เมื่อไปถึงที่ห้องโถงปราสาท ก็พบว่าพลังของอาลีคอนทั้งหมดได้หายไปแล้ว เพราะเหล่าเจ้าหญิงได้ส่งพลังของตัวเองให้อยู่กับทไวไลท์จนหมด แต่เมื่อดิสคอร์ดจับเพื่อนๆของทไวไลท์ได้ทั้งหมด และหมดประโยชน์กับลอร์ดทีเร็กแล้ว เขาก็ดูดกลืนพลังความโกลาหลของดิสคอร์ดเข้าไปในตัว และนำเพื่อนๆของทไวไลท์รวมทั้งดิสคอร์ดไปเป็นข้อต่อรอง ในการแลกกับพลังแห่งอาลิคอนทั้งหมดที่ทไวไลท์มี ซึ่งทไวไลท์เองก็ยอมตกลงนั่นแสดงให้เห็นว่าลอร์ดทีเร็กนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าไร้เทียมทาน แต่สิ่งที่เอาชนะลอร์ดทีเร็กได้เพียงอย่างเดียวนั่นก็คือเครื่องรางแห่งความกลมเกลียว และก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับ 5 อันดับม้าที่มีพลังเวทสูงที่สุดนะครับผมสำหรับใครที่คิดว่าตัวไหนเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้เดฟก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับบาย